พะเยานะคะ ดูบรรยากาศกวานพะเยานะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนี่ วันนี้ก็ นี่เลยนะคะ มานั่งจิบกาแฟอยู่ที่ กวานพะเยา ดูบรรยากาศกวานพะเยานะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน ดูนะ นี่เห็นไหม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  ดู เห็นกาแฟ บรรยากาศกวานพะเยา ดูริมกวานนะ อยู่ที่ นี่สวยไหม สวยไหมกวานพะเยา นี่คือกวานพะเยา สวยงาม ดูบรรยากาศกวานพะเยานะ สวย อืม สวยเลย ที่นี่คือกวานพะเยานะคะ อยู่ที่จังหวัดพะเยายามเช้า นี่นะ เขามีงานดอกไม้ด้วยนะที่นี่ เดี๋ยวจะเดินไปดูนะ เนี่ยเขาก็มีถ่ายลงถ่ายรูปกัน คนก็มากัน เพียบเลยนะดูดิ อืม เนี่ย โอ้ตรงนี้จะแฉะหน่อย ดูบรรยากาศดีมาก อืม นี่คือริมกวานพะเยาเลย มีดอกไม้ สวยๆแดดตอนนี้สองโมงเช้าแล้ว สองโมงเช้าแล้วดูสิ สวยไหม กวานพะเยายามเช้า อืม บรรยากาศดีมาก มีหมอก สวยๆดูสิ เขาก็มาถ่ายรูปกัน สวยงาม อืม อืม มีหมอกยามเช้าสวย สวยนะ ดูสวยเลยจ้า อืม บรรยากาศดีมาก อืม อืม ถึง ที่นี่ก็คือกวานพะเยานะคะ ทักทายกันได้นะคะยามเช้า หมอกเยอะมาก อากาศก็เย็น คือเย็นสบายเลยแหละ อืม อากาศดีมาก อืม กวานพะเยา อืม อากาศเย็นสบายยามเช้านะคะ เช้านี้ที่กวานพะเยา ดูนะ วันนี้เป็นวันทำงานด้วยเนาะ แต่วันนี้ลามา ลาพักผ่อนมา เพื่อมาชมบรรยากาศที่กวานพะเยา เดี๋ยวจะพาไปชมจุดไฮไลท์ของที่นี่เนาะ ก็คือ ตรงที่เป็นพญานาคพ่นน้ำ เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ เดินไปก่อน เดินไปก่อน ตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูกัน บรรยากาศดีมีหมอกในน้ำ จริงๆจะเห็นเป็นเขาแต่ไม่เห็น นี่นะคะ ที่นี่คือกวานพะเยา จังหวัดพะเยา นี่นะคะ ไปดูพญานาคพ่นน้ำกัน มีพญานาคพ่นน้ำ อากาศยามเช้านี่คือ มาวิ่งอะไรนี่คือสบายเลย เดี๋ยวนะเขาก็จัดงาน มีงานเทศกาลดอกไม้ด้วยนะที่พะเยา ที่เชียงรายก็มีที่พะเยาก็มี ดูดิ เหมือนในน้ำมีแบบไอน้ำพุ่งขึ้นมา ดูนะ เนี่ย เป็นไอน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วเย็นเย็น คือเย็นมากเลยอะดูสิ เนี่ยแล้วก็มีนักวิ่งมาวิ่งอย่างนี้ เขาก็วิ่งออกกำลังกายดูน้ำสิดูเหนือน้ำ เป็นละอองเป็นไอหมอกขึ้นเหนือน้ำอ่ะ สวย สวยจริง สวยมากเลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวเราไปดูพญานาคกัน พญานาคพ่นน้ำที่อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเดินไปก่อนเนาะ เดินไปก่อน อันนี้ก็เป็น ที เค Park พะเยา แล้วก็ข้างหน้าเขาก็จะจัดงานเขาดาวน์กัน เดี๋ยวเดินไปดูพญานาคกัน พ่นน้ำพ่นน้ำ อืม เราใกล้จะมาถึงแล้ว พญานาคพ่นน้ำ ตรงพญานาคพ่นน้ำวันก่อนมา มีลุงด้วย วันนี้ไม่รู้จะมีลุงหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะพยายาม เดินอย่างเร็วเลย เนาะ เพื่อที่จะไปชมพญานาคกันนะคะ พญานาคพ่นน้ำมันเป็นเหมือน เป็น แลนด์มาร์คของที่นี่เป็นไฮไลท์ที่นี่เลย มาดูนะว่า พ่นน้ำสวยงามขนาดไหน เนาะดูนะ เนี่ยเขาก็เตรียมจัดงานปีใหม่ เนี่ยน้ำยังสวยอยู่เลยทักทายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กวานพะเยา ดูนะคะ หมอกยังขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นเนี่ย ดูดิ แล้วก็อากาศก็โคตรเย็นเลยอะ เนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปกันอยู่ ก็ตกแต่งเป็นดอกไม้ประดับประดาสวยงาม สวยงามมาก นี่ เรากำลังจะพาทุกท่านไปชม พญานาคกันจ้า เดี๋ยวนะเดินมาก่อนเนาะ นี่เขาก็จัดสวน โอ้ ตรงนี้มีเกษตรทำได้ เฮ้ย เขาทำสวนสวยมาก เดินมาชมก่อน ชมก่อน ตรงนี้มีงานนะคะ ที่ตรง อ่า ตรง นี่นะคะอนุสาวรีย์ ชื่อว่าเกษตรทำได้ เกษตร can be done can be done อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู เกษตรทำได้ โอ้ทำสวยงามมากเลย ทำได้ดีจริงๆ น้ำคือชีวิต ดินคือฐานของอาหารและอาชีพ เออเนาะ แล้วดูอ่ะ เขาปลูก สวยอ่ะ ดูดิ เกษตรแควนบิดัน ดูเขาทำสวยอ่ะ เขาเอาผักเผือกมาทำสารพัด ดูแตงกวาเขาดิ
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไง
โอ้ยักษ์ ยังไม่ได้เก็บของนะ เดินมาดูก่อน
อ๋อเดินมาดู
เดินมาดูมาชม
ข้างในนะ
ใช่
เอ้าใครอยู่อ่ะ
ไม่มี นี่คือเกษตรคือชีวิตของชุมชน โอ้โห พระเจ้า อืม มะเขือเทศยักษ์ ทำสวย แล้วเขาก็มีเยอะแยะเลยนะ ของกินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ของกินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นป้ายเขาดาว Flora Fest Amazing Thailand เนาะ อ่ะ ไปดูพญานาคกันดีกว่า เราต้องไปชมพญานาคพ่นน้ำที่กวานพะเยากันจ้า อันนี้ก็เป็นรถตู้นอนเนาะ เลขที่สาม เขาน่าจะนอนว่ามีแอร์ มีสารพัดเลยนะ เขาก็มีครบเครื่องนะเนี่ยคันนี้ อืม นอนในรถ สบายเลยนะเนี่ย จอดนอนชิลๆ อ่ะ ข้ามถนนกันนะจ๊ะ นี่พญานาคอยู่ข้างหน้าเราแล้ว เขาก็ทำเป็นสายรุ้งเนาะ สวยอ่ะ สวยมากเลย ดูสิ เป็น เนี่ยเหนือน้ำก็ยังเป็นหมอกลอยอยู่นะ โอ้ สวยนะ สวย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  นี่เอา ไปชมพญานาคกัน เขามีการจัดดอกไม้ อ่า ดอกไม้อยู่ริมกวานพะเยานะคะ อากาศก็เย็นเย็น สบายสบาย เราไปชมพญานาคริมกวานพะเยากันนะคะ นี่ อันนี้เขาบอกว่าไงเนี่ย พี ดี พี เอ นะ พี ดี พี เอ อ๋อ ก็ อืม นะ ไปชมพญานาคกันจ้า อันนี้ก็เป็นการจัดสวนนะคะ กวานพะเยา ดูสวนเขา อันนู้นก็เป็นเวทีเขาดาว ปีใหม่ที่กวานพะเยาค่ะเราเดินมา สวนดอกไม้เมืองหนาว สวยงาม ขนาดแดดออกแล้วนะ ก็ยังหนาวอยู่เอา โซนดอกไม้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ไง เขาบอกว่า Amazing Thailand พะเยา Countdown Flora Fest สอง สองศูนย์สองหกโซนดอกไม้ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย กวานพะเยา ดูดอกไม้พี่ ถ้าใครชอบดอกไม้ก็ต้องมานะ ต้องมานะถ้าชอบดอกไม้ เนี่ย แล้วมันเข้ากับบรรยากาศหนาวอะ เหมือนอยู่แบบเมืองดอกไม้เลย ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้สวยงาม นี่ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว แอวพะเยาม่วนใจ แอวพะเยาม่วนใจ อืม ม่วนนะ นี่ นี่คือพญานาค ที่เมืองพะเยาจ้าพ่นน้ำอยู่ตลอดเวลา นี่แล้วมีรุ้งด้วยนะ มีรุ้งโผล่ขึ้นมาอยู่ด้วยเห็นรุ้งไหมคะ มีรุ้งกินน้ำอยู่ด้วยตรงหางพญานาค อืม อาจจะ ถ้าสายมูก็ตีเป็นเลขได้นะแต่เราก็ไม่ตีไม่เป็น อ้าวหายไปแล้วรุ้งหายไปแล้ว อันนี้คือพญานาคนะคะ ที่กวานพะเยา เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าชมด้านหน้า พญานาคที่กวานพะเยา ก็เป็นแลนด์มาร์คที่นี่ สวยงาม สวยงาม นี่เด้อแอวพะเยาม่วนใจ อืม อันนี้คือตรงที่เป็น จุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ แอวพะเยาม่วนใจม่วนใจม่วนใจ อืม อืม เป็นจุด สวยงามของที่นี่เลย นี่นะคะ สวยมาก เขาก็มาถ่ายรูปกัน
ถ้าทำตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ
เฮ้ยมีลุงด้วยนะเกิดที่ลุงมีลุงด้วย เห็นไหมมีลุงกินน้ำด้วยตรงนี้ เกิดเป็นลุงกินน้ำเลย อืม นี่มีลุงกินน้ำด้วย เห็นลุงกินน้ำไหมคะทุกคน สวยมากบรรยากาศ กวานพะเยา ไทยดาว ไว้ น้ำก็ยังสวยอยู่นะ สวยงามอยู่เลย บรรยากาศที่นี่ อืมสวย โอ้มีลุงด้วยเกิดลุงตรงนี้อีกแล้วมีลุง เห็นลุงกินน้ำไหมคะทุกคน มีลุงกินน้ำด้วยนะ มีลุงกินน้ำด้วยจ้า โอ้สวย อืม อืม อันนี้เขาบอกว่า ในการเข้าร่วมโครงการถือว่าท่านได้ยินยอมให้มีการบันทึกภาพและวิดีโอ รวมถึงนำภาพและวิดีโอไปใช้ประชาสัมพันธ์เผยแพร่บนโลกออนไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับงานตามความเหมาะสม เนาะถ้าเกิดเรามาเที่ยวที่นี่เราก็ต้อง ยินยอมให้ถ่ายเนาะ ถ้าใครไม่ยอมก็คือถ้าอยู่บ้านเนาะ ก็ไม่ยอมให้ใครถ่ายอะ เนี่ยถ้ามาแถวนี้ก็คือมันก็ต้องติดกล้องคนนั้นคนนี้บ้างแหละ แต่ถ้าเราไม่ยอมก็คือถ้าเราอยู่บ้าน เราก็จะไม่ติดกล้องใครแล้วเราก็ไปเรียกร้องไม่ได้ อืม สวย